สวัสดีครับพบกับโนวาดิม Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Summoners War ใน part ที่ห้ามั้งห้าไม่ก็หกนี่แหละ โอเค เมื่อกี้ผมอัดไปแล้วนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมทำอะไรบ้างกันเหรอ <laughs> สุดยอดฮะ ดูฮะ นี่ไอตัวนี้ครับ Awaken สี่ดาว Awaken มาแล้วสี่ดาว สุดยอดอะ โอ้ย สุดยอดเลย ผมชอบชอบ อือหือ ไม่รู้ว่าซูดมียังนะฮะ แต่ผมดีใจไว้ก่อน เอาง่ายๆ <laughs> คือต้องดีใจไว้ก่อนเอาหนึ่งเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มีคนในนี้ โอ้ย โอเค อยู่นี่ ย้ายมาไว้ตรงนี้ โอเค ดีมาก โอ้ย ยังดีใจอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์อีกรอบ ว่ามันแรงแค่ไหน เอานี่ออก นี่เอา นี่ นี่เข้า เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถือว่าเพิ่มเลเวลให้มันหน่อย โอเค อย่างดีใจอ่ะ เมื่อกี้อัดไม่น่า fail เลย อย่างลุ้นอ่ะ สุ่มไอ้ม้วนสีส้มนั้นอ่ะ ผมสุ่มได้นะโอ้ยอย่างโชคดีอ่ะ ผมสุ่มได้ ไม่น่า fail เลย คลิป ก็ช่างมันเถอะ อย่าไปถือ เอาเมื่อกี้มันทำอะไร การโจมตีหกร้อยนะฮะไอตัวเนี้ย หกร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้งหนึ่งมั้ง เออ เอ้สี่ร้อยแล้ว เออ ช่างมัน การโจมตีแต่ละครั้งมันไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เดี๋ยวโจมตีตัวนี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อีก เอา เออไม่เป็นไร เดี๋ยวไอ้นี่เลเวลเดี๋ยวเยอะขึ้นเดี๋ยวมันก็เทพเองอะ อืม อย่า สุดยอด เออ เอาไว้ใส่ให้ไอ้ตัวใหม่ดีกว่า โอเค ปึ๊บ ใส่ไป แล้วก็เล่นต่อไป สุดยอดอะ ตอนนี้มีสี่ดาว Awaken แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวตัวต่อไป เออ ก็จะน่าจะเป็นไอ้ไอ้นั่นนะที่ผม Awaken ไปตอนแรก ตัวแรกเลย ก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเองเนี่ย ไอ้เนี้ย ไอ้เนี้ย ไอ้นั่นแหละ น่าจะตัวนี้ตัวตัวต่อไปนะฮะ ตัวสี่ดาวแบบ Awaken แต่ยังไม่มีตัวสามดาวเลยอะ ครบครบสามตัว เพื่อเพิ่มดาวนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวไอ้นี่ก็เทพเองแหละ ไม่เป็นไร โอเค ไป มา ปึ๊บ ผมก็ได้บอกไปแล้วนะฮะว่าอืม ว่าไอ้คลิป ไอ้วันศุกร์เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะแคส เพราะว่าวันที่เอ่ม สิบ เอ้ยอันเนี่ยผมต้องไปต่างจังหวัดนะฮะ ผมจะได้แคสอีกทีวันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเนี่ย นะฮะ ประมาณเนี้ย อ่า level up แล้ว ในตัวนี้ อย่างเงี้ยก็เสร็จเลยดิ ปึ๊บขึ้นลานปัน เฮ้ยมีสองตัวแล้วนี่ เออมีสองเอ้ยมีเดี๋ยวจะเพิ่ม เออเพิ่มให้ไอ้นี่ดิ เออ ปึ๊บ มา เลเวลสาม โอเคกี่นาทีละ สามนาทีเองมา ต่อครับ โอเคมา น้องอันนี้ตัวในตำนานฮะ โอเคมาจัดการมันเลย Keeper of Magic อืม ชื่อพอดีเนาะ นี่ดีใจมากเลย ผมกะจะเลิกเล่นแล้วเนี่ยเกมเนี้ยแต่เข้ามาเล่นเมื่อกี้โอ้โห มันมีแรงบันดาลใจให้ผมเล่นต่อไปฮะ แรงบันดาลใจที่จะ เล่นแบบ ต่อไปเรื่อยๆอ่ะแบบไม่ท้อแล้วอะ แบบความรู้สึกเหมือนอะไรตอนแรกอยากตายแล้วก็ไม่อยากตายอ่ะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ประมาณนี้นะฮะ แค่ประมาณนี้ ยกตัวอย่างเฉยๆนะ ปึ๊บ แต่ถ้าได้ห้าดาวมันจะอะไรแบบ อะไรไอ้แบบนี้ผมจะแบบดีใจมากเลยจะเล่นแบบทุกวันเลย แล้วก็จะแคสทุกวันเลยอะไรประมาณเนี้ย โอ เคต่อไปฮะ ปึ๊บ Keeper of Magic เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนว่าผมจะไม่ได้แคสกี่วัน ตั้งแต่อันนี้วันวันสุดท้ายนะ วันเสาร์วันที่แล้วก็หนึ่งอาทิตย์สอง จันทร์สามสี่ห้าห้าวันอะ ห้าหกวันสิบหกด้วยนะฮะผมก็จะไม่ได้แคส เพราะว่าเพิ่งจะกลับจากต่างจังหวัดนะฮะ ก็ขอพักบ้าง ก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดนะฮะ วันที่สิบเจ็ดก็จะมีซูส มาด้วยนะไม่รู้จะแคสอะไร ก็ต้องติดตามชมดู ปึ๊บ เอาอีก เอาตายแล้วสิ เอาเป็นอะไรเนี่ย Messenger ก็ช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาอีก โอ้ย Keeper of Magic Power and เอช พี in order โอเค จัดการมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ พอไอตัวนี้มาไอตัวนี้เริ่มกากเลย เนี่ย ไอตัวนี้มาไอนี่เริ่มกาก จากเมื่อก่อนตัวนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ย ไอไอตัวดาบเนี่ย พอมาก็เริ่มชอบไอตัวนี้ละ ชอบทั้งสองตัวแหละ เพราะว่ามันเอาไปเค้นไง มันทำให้เราดูเจ๋งอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยว จัดการ จัดการ โอเค ชนะ เออ ดึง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  ปึ๊บ อ่า mission complete เดี๋ยวนะ เออดูที่ป้องกันหน่อยสิ เอิม ผมว่าเอานี่ออก เอานี่ใส่ดีกว่า อืม ไหนลองไปสู้กับคนอื่น นะฮะ โอ้ อันนี้ เอิม อ่ะ ลองก็ได้เนาะ ก็ลองดู เอาหมาออก อันนี้เข้าดีกว่า ผมว่ากลัวแพ้ เออ ไม่เป็นไรหรอก เสียแค่ถ้วยรางวัลไม่กี่ อันนี้สิบเองมั้ง <laughs> แค่แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ ผมถือว่าคุ้ม เป็นกันเองเลยน้อง โอ้ หนึ่ง leader คือตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม ลืมดู เอา โอ้โจมตีพันกว่า โอ้ สุดยอด ปึ๊บ ฮิว เออ ฮิวก่อน ปึ๊บ เนาะมันฮิวให้พวกมันด้วย ปึ๊บ จัดการหมาก่อนเลย โอ้ ฮิว ฮิวแล้วเพิ่มพลังการโจมตี โจมตีนี่ก่อนดิ เออ โจมตีนี่ก่อน มาว่า รู้สึกมันเป็น leader ป่ะ ไม่รู้ดิ ดูดิ อ้าว มันฮิว เอาอีกสิ ชม เออ โจมตีไป เออ อย่างนั้นแหละ victory ปึ๊บ อ่า เราบวกสิบ มันลบสิบ อืม อันนี้ โอ้ เออ นี่แหละ แบบนี้แหละ ดีดีดี เห็นอันไหนอ่อนๆ โจมตีหมดเลย มา เล่นเองเลยน้อง แต่ว่ามันก็มีตัวเก่งอยู่นะ ตัวเก่งของมันอะ นี่ไงตัวนี้ไงเนี่ย ไอ้ฟ้าฟ้าเนี่ย ไอ้ฟ้า ปึ๊บ โจมตีเลยน้อง ปึ๊บทำไมมันต้องหมุนตัวด้วย เออช่างมันเถอะ ฮิวทำไม ฮิวก็ไม่มีประโยชน์หรอก ปึ๊บ ทำไมมันแบบ slow slow อ๋อรู้แล้วทำไมอืม ใครไปปรับก็ไม่รู้ ปึ๊บ ฮิวฟับ ปึ๊บ ทำไมมันไม่ใช้ขวานทำไมมันใช้ตัวชน วิกตอรี่ ปึ๊บ นี้ โอ้ย ไม่เอาดีกว่า <laughs> โอ้ยสบาย ซีโบรชา โบรชา โหลดเสร็จมา มันมีอยู่สองตัวโอ้ยจัดการเลย เกรงใจ โต๊ะ ห้าร้อย เอาอีกจัดการมัน ปึ๊บ อืม ชน ฮิวทำไมฮิวไม่มีประโยชน์ ฮิวไม่มีประโยชน์ครับ ฮิวก็ไม่มีประโยชน์ไอ้น้อง ปึ๊บเรียบร้อย วิกตอรี่ ชิง อ่า เอิ่มมีอีกไหม โอ้ย มันมีแต่กากาทั้งนั้นเลยอะ โอ้ย เชื่อดิเดี๋ยวผมก็ต้องโดนโจมตีแล้วผมก็แพ้แหละเชื่อผม แล้วจะลุ่ง งำ เล่นดิ ปึ๊บ เอ้าฮิวทำไมเล่า ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวฮิว จัดการก่อนเลยตัวฮิว ไม่มีตัวฮิวแล้วก็จ่อยแล้วสิ เรียบร้อย เรียบร้อย แฟคทอรี่ ปึ๊บ อันนี้ โอ้ อืมคิดดูก่อน พอละ อ่า คอมพิส โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตอนนี้นะครับและสิ้นสุดเพียงเท่านี้ในช่วงสงกรานต์นะฮะเฮ้สวัสดีครับ